ดนตรีตะวันตกสมัยกลาง ค.ศ. 850 ถึง 1450 ประกอบด้วย 1. ประวัติความเป็นมา 2. เครื่องดนตรี 3. นักดนตรีที่มีชื่อเสียง 4. คณะผู้จัดทำ
ประวัติความเป็นมา ในสมัยกลาง โบสถ์เป็นศูนย์กลางทางด้านดนตรี บทเพลงทางศาสนาเกิดขึ้นจากการผสมผสานระหว่างดนตรีโรมันโบราณกับดนตรียิวโบราณ เพลงแต่งเพื่อพิธีทางศาสนาคริสต์เป็นส่วนใหญ่ โดยนำคำสอนจากพระคัมภีร์มาร้องเป็นทำนอง เพื่อให้เกิดอารมณ์ซาบซึ้งและมีศรัทธาในศาสนา ไม่ใช่เพื่อความสนุกสนานของจังหวะ เมื่อคริสตศาสนาเข้มแข็งขึ้น ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ในการขับร้องเพลงสวด เรียกว่า ชานต์ ซึ่งเป็นบทเพลงที่มีแต่ทำนอง ไม่มีการประสานเสียงและบังคับจังหวะ แต่ขึ้นกับความชำนาญและรสนิยมของนักร้อง เพลงประเภทนี้ถูกเรียกว่าเพลงเสียงเดียวหรือ โมโนโฟนี วิวัฒนาการที่สำคัญที่สุดของดนตรีเกิดขึ้นที่ปลายยุคกลาง หรือการเพิ่มแนวร้องขึ้นอีกแนว เป็นเสียงร้องที่เป็นคู่ขนานกับทำนองหลัก เรียกว่า ออร์แกนัม ต่อมาได้เพิ่มเป็นสามและสี่แนวจากเพลงร้องดั้งเดิม และได้พัฒนากลายเป็นเพลงหลายแนวเสียง หรือ โพลีโฟนี ปลายยุคกลางได้มีการเล่นดนตรีนอกวงการศาสนาขึ้น โดยมีกลุ่มนักดนตรีเร่ร่อนเปิดการแสดงดนตรีประกอบการเล่านิทาน ร้องเพลง หรือบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงต่างๆ เพื่อความบันเทิง กระจายอยู่ทั่วยุโรป
เครื่องดนตรี ไลร์ เล่นด้วยวิธีดีด คล้ายกับพิณ ใช้เล่นคลอประกอบการขับร้อง หรือการขับลำนำ โคลง ฉันท์ กาพย์ กลอน และการขับกล่อมเกี่ยวกับศาสนา มีแขนสองข้างยึดติดกับกล่องเสียง มีคานระหว่างแขนทั้งสองข้างไว้ขึงสาย แทมบูรีน เป็นเครื่องดนตรีของผู้หญิง เครื่องดนตรีในประเภทนี้ ได้แก่ เคตเทิลดรัม เบล ซิมบัล ใช้ในวงอองซองเบลอทุกชนิด ฮาร์ป ปรากฏขึ้นครั้งแรกในช่วงศตวรรษที่ 8 ใช้สำหรับเล่นเดี่ยว และบรรเลงร่วมกับเครื่องดนตรีชนิดอื่น นิยมเล่นประกอบการร้องโคลงกลอนและบทกวีเทิดทูน
รีเบก เป็นเครื่องสายที่ใช้คันชักสำหรับสี นำเข้ามาในยุโรปราวช่วงศตวรรษที่ 10 ปัจจุบันยังพบในดนตรีพื้นบ้านของชาวยุโรปทางตะวันออกเฉียงใต้ ซัลทรี เป็นลูกผสมระหว่างฮาร์ปและกีตาร์ เล่นโดยการดึงหรือตีที่สาย เข้ามาในยุโรปช่วงสงครามครูเสด มีลักษณะเป็นสายที่พาดขึงอยู่เหนือกล่องเสียงที่แบนราบ ดีดด้วยวัสดุที่ทำจากไม้หรือนิ้วมือ ออร์แกนิสทรัมถือกำเนิดขึ้นในศตวรรษที่ 10 ในฐานะวิลเลสามสาย มีกลไกทำให้เฟืองหมุนและเกิดเสียง เป็นเครื่องดนตรีที่มีขนาดใหญ่ ต้องใช้ผู้เล่นสองคน เฮอร์ดิเกลอร์ดี ล้อสัมผัสกับสายสองสาย ซึ่งเมื่อใช้มือซ้ายหมุนวงล้อให้หมุนไปสัมผัสจะเกิดเสียงดังเป็นเสียงโดน ในขณะที่สายที่สามมีไว้สำหรับเล่นเมโลดี้ด้วยการกดลิ่มนิ้ว ไวโอล มีปรากฏในช่วงปลายศตวรรษที่ 15 ประกอบด้วยสายหกเส้น และมีเฟรตบนฟิงเกอร์บอร์ด มีหลายขนาด เป็นบรรพบุรุษของเชลโลและดับเบิลเบสในปัจจุบัน ชิเทิร์นได้รับอิทธิพลมาจากการออกแบบกีตาร์ด้านหลังแบนราบ ทำจากไม้ ประกอบไปด้วยโฟลตติ้งบริดจ์และเทลพีซ และนิยมตั้งสายเป็นคู่ห้า รูปร่างเป็นรูปหยดน้ำ
วิฮูลา เดอ มาโน ให้เสียงเหมือนลูต มีสายหกสายคู่ ใช้นิ้วและปิ๊กเล่น เครื่องดนตรีชนิดนี้มีจำนวนสายที่หลากหลาย วิฮูลาเป็นกีตาร์แบบหนึ่งที่มีดับเบิลสตริงหกสาย ลูตเป็นเครื่องดนตรีที่มีเฟรต ใช้การดีดรูปทรงเหมือนรูปแพร กล่องเสียงมีรูปทรงแบนราบ ตกแต่งลวดลายด้วยดอกกุหลาบ เพกบ็อก ปกติจะตั้งเป็นสายคู่ ถูกนำเข้ามาในสเปนโดยพวกแขกมัวร์ ฟลุต หน้าตาคล้ายฟลุตสมัยใหม่ ในยุคกลางเล่นโดยนักดนตรีเร่ร่อน รีคอร์เดอร์ เป็นเครื่องเป่าที่มีรูปร่างคล้ายขลุ่ยไม้ มีท่อลมภายในกลวง มีขนาดที่หลากหลาย มักเล่นสอดประสานด้วยกันหลายๆ ชิ้น ต้องคาบปลายข้างหนึ่งไว้ที่ปาก ไปป์ เป็นเครื่องเป่าที่มีโครงสร้างเรียบง่ายที่สุด โดยปกติจะมีแค่สามรู ครัมฮอร์น เป็นเครื่องเป่าชนิดมีลิ้น ให้เสียงบัซซิ่งนาซัลโทน ชื่อของมันหมายถึงฮอร์นที่มีรูปร่างโค้ง เริ่มเป็นที่รู้จักกันทศวรรษที่ 1400
นักดนตรีที่มีชื่อเสียง เลโอนิน เป็นผู้ควบคุมวงขับร้องประสานเสียงของกลุ่มนอเตอร์เดม ณ กรุงปารีส รวบรวมเพลงออร์แกนัมซึ่งเป็นเพลงโบสถ์ในพิธีต่างๆ ตลอดทั้งปีไว้ในหนังสือชื่อ Great Book of Organum เพโรตินัส แมกนัส หรือเพโรติน เป็นผู้ควบคุมวงนักร้องประสานเสียงและผู้ประพันธ์เพลงของกลุ่มนอเตอร์เดม ณ กรุงปารีส เป็นรุ่นน้องของเลโอนิน ทั้งคู่เป็นผู้บุกเบิกรูปแบบการประพันธ์เพลงแบบสอดประสานทำนอง จาคาโป ดา โบโลเนีย พัฒนารูปแบบการสอดประสานทำนอง ผลงานมีจุดเด่นที่ทำนองแสดงออกถึงจินตนาการ การใช้จังหวะ และการเคลื่อนที่ของแนวเสียงที่ไม่ขึ้นแก่กัน มีผลงานได้แก่ เพลงมาดริกัล คาชา โมเต็ต และยังประพันธ์เพลงลาอูเด ซึ่งเป็นเพลงสำคัญของชาวอิตาเลียน ฟรานเชสโก ลันดินี ผู้ประพันธ์เพลงและนักออร์แกน ลันดินีตาบอดมาตั้งแต่เด็กจึงหันมาศึกษาดนตรี แนวการประพันธ์มีความเป็นตัวของตัวเอง การถ่ายทอดอารมณ์ในเพลงมีมากกว่าผู้ประพันธ์เพลงสมัยก่อนหน้า บทเพลงร้องหลายแนว ประเภทเพลงคฤหัสถ์มีชื่อเสียง และเป็นต้นกำเนิดของเพลงมาดริกัลของสมัยศิลป์ใหม่ กิยอม เด มาโช มาโช เป็นพระชาวฝรั่งเศส เพลงที่ประพันธ์ส่วนใหญ่จึงเป็นเพลงโบสถ์ โดยเฉพาะเพลงแมสที่มีชื่อเสียงมาก นอกจากนี้ยังมีผลงานเพลงคฤหัสถ์จำนวนหนึ่งด้วย ซึ่งเต็มไปด้วยความประณีตในการใช้รูปแบบของการสอดประสานทำนอง
คณะผู้จัดทำ
นางสาวณภัทรา ศรีรัตนพงษ์ ม.6.13 เลขที่ 9
นางสาวธัญกร สิริอริยทรัพย์ ม.6.13 เลขที่ 10
กระผม นายนาราวัสส์ คำพุธ ม.6.13 เลขที่ 21 ครับ
นายศิวกร โพธิคำ ม.6.13 เลขที่ 22
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ